ดูแลตัวเองไม่ต้องอะไรยากค่ะ การดูแลตัวเองนะคะ เริ่มจากน้ำดื่มนี่แหละค่ะ นี่ หกสิบ Degree นะคะ น้ำแร่ธรรมชาติจากเชียงดาว แร่ธาตุครบ สิบหก ชนิด ค่า พี เอช แปดจุดห้า ปรับสมดุลร่างกาย ไร้สารเคมี สดชื่นทุกหยด ราคาสบายๆ ดื่มได้ทุกวันนะคะ สุขภาพดีเริ่มได้จากแก้วแรกนะคะ อืม พูดไปก็คอแห้งไปนะคะ ก็ต้องดื่มน้ำแร่ หกสิบ Degree ค่ะ เนี่ย ดูฝาเขาก็คือช่วยลดโลกร้อนลดขยะมาก เวลาเราเปิดฝามันก็ค้างอยู่อย่างนี้เลย ไม่ต้องกลัวหลุด ไม่ต้องกลัวฝาหายนะ เวลาเปิดน้ำดื่มนะ ลองหาซื้อมาใช้ดูค่ะ ลองหาซื้อมาดื่มดูค่ะ